นะฮะแล้วก็คาดว่าน่าจะได้รับเชื้อมาจาก ผู้ป่วยจะให้ทำนะครับ ส่วนผู้ป่วยรายที่ห้าซึ่งเป็นรายใหม่นะครับเป็นผู้ป่วยหญิงอายุห้าสิบเจ็ดปี
น้องประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ห้ามจำหน่ายจ่ายแจกให้ ขาย หรือแลกเปลี่ยนสุรานะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ อันที่สองที่เราห้ามจัดงานหรือกระทำกิจกรรมใดๆที่เกี่ยวเนื่องกับงานสงกรานต์ ซึ่ง พี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ เรา
ก็ขอเรียนว่าในช่วงสามวันที่ผ่านมาเราจังหวัดเลยเรามีผู้ป่วย ยืนยันรายใหม่สามรายนะครับจากเดิมที่มีสองราย ทำให้ณขณะนี้เรามีผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งสิ้นห้าราย นะครับ ในรายที่สามที่ได้ แถลงข่าวไปก่อนหน้านี้นั้นเนี่ย ทีมสอบสวนโรคได้ ลงสอบสวนพบว่า ผู้สัมผัสใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงสูงของ รายที่สามเนี่ยทั้งหมดสิบเจ็ดรายนะครับเรานำมาตรวจซ้ำ ตรวจยืนยันนะครับก็พบว่ามีการติดเชื้อต่อเนื่องมาสองราย ทำให้เกิดผู้ป่วยรายที่สี่และห้าตามลำดับ นะครับ รายละเอียดของรายที่สี่นั้นเนี่ยก็มีประวัติการเดินทาง ไปหลายจังหวัดในช่วงก่อนที่น่าจะมีอาการป่วยนะครับมีอาการป่วยวันที่สามสิบมีนาคม ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เดินทางไปที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปที่จังหวัดบึงกาฬ แล้วก็เดินทางกลับ มาที่จังหวัดเลยผ่านจังหวัดอุดรธานีอีกจังหวัดหนึ่ง นะครับซึ่งกระบวนการสอบสวนก็ได้ดำเนินการไป นะครับมีส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยง ที่สัมผัสกับรายที่สี่เนี่ยที่จังหวัดขอนแก่นทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลยก็ได้ทำหนังสือแจ้งไป เพื่อว่าดำเนินการสอบ เพิ่มเติมนะครับ รวมทั้งรายที่สี่เองก็ทำงานในส่วนราชการของจังหวัดเลยนะครับ เรื่องของเอ่อที่ทำงานบุคลากรร่วมที่ มีความเสี่ยงที่ใกล้ชิดที่จะติดเชื้อก็ได้นำสู่กระบวนการตรวจยืนยันอีกคงจะ ทราบผลเพิ่มเติมในระยะถัดไปนะครับ